บ้านอาถรรพ์ แอนกับพีท เป็นคู่รักวัยสามสิบต้นๆ เพิ่งแต่งงานกันไม่นาน พวกเขาซื้อบ้านมือสอง ในย่านชานเมือง บ้านเดี่ยวสองชั้นเงียบสงบ ราคาถูกกว่าที่อื่นอย่างไม่น่าเชื่อ นายหน้าบอกเพียงว่า เจ้าของเดิมย้ายไปต่างประเทศ ไม่มีข้อมูลอื่นใด ช่วงแรกทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย แต่หลังจากคืนหนึ่ง แอนเริ่มฝัน ในฝันเธอเห็นคู่รักมากมาย ในบ้านหลังเดียวกัน บางคู่กอดกันหัวเราะ แต่ภาพก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เสียงตะโกน ด่าทอ ข้าวของแตกกระจาย บางคนกระชากคอเสื้อกัน บางคนวิ่งหนีขึ้นบันไดแล้ว พลัดตกลงมาตาย อีกคู่ผู้หญิงนั่งร้องไห้ในห้องน้ำ ข้างศพแฟนที่กรีดข้อมือตัวเอง ทุกคืนฝันชัดขึ้น ราวกับมันอยากให้เธอจำ จากความฝัน กลายเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆ ซึมเข้าไปในชีวิตจริง แอนเริ่มระแวงพีท เธอแอบเช็คโทรศัพท์ เห็นประวัติโทรหาคนชื่อมิน ทั้งที่จริงคือเบอร์ช่างซ่อมบ้าน แต่แอนไม่ฟัง ในหัวเธอมีแต่เสียงกระซิบว่าเขาโกหก ส่วนพีทเขาเริ่มฝันร้ายบ้าง ฝันว่าแอนแอบวางยาในอาหารเพื่อฆ่าเขา เขาเริ่มเชื่อว่าแอนอยากฆ่าเขาเอาประกันชีวิต บ้านที่เคยสงบ กลายเป็นกับดักของความหวาดระแวง คืนนั้นทั้งคู่ทะเลาะกันหนัก พีทตะโกนว่า ฉันรู้นะ เธอคิดจะฆ่าฉันเอาเงินประกันใช่ไหมแอน ฉันไม่อยู่บ้านบ้าๆนี่แล้วโว้ย เขารีบขับรถออกไปทั้งที่ฝนตกหนัก แอนวิ่งตามส่งเสียงกรีดร้อง ตะโกนเรียกพีทให้กลับมา แต่ไม่เป็นผล วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่พบรถของพีทพลิกคว่ำจมอยู่ในคลอง ไม่มีร่องรอยเบรก ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ แอนช็อกเธอเก็บของจะย้ายออก แต่ขณะลากกล่องออกจากใต้บันได เธอเจอสมุดบันทึก เล่มเก่า มันเป็นของฝ้าย เจ้าของบ้านคนก่อน ผู้หญิงคนเดียวกับที่แอนฝันเห็น บันทึกหน้าสุดท้าย เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ว่า บ้านหลังนี้ไม่ให้คนรักกันอยู่ร่วมกัน มันจะเลือกให้อยู่คนเดียว ตลอดไป ภาพคู่รักที่แอนฝันเห็นไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือประวัติของบ้านหลังนั้น และตอนนี้ แอนคือคนที่ถูกเลือก ให้อยู่เป็นเพื่อนมัน ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กึกกึกกึก